สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปสุขุสุคน ลุงป้าอานาเบานาสาวผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีพี่น้องมื้อวานมื้อคืนนี้สุดลาวสามัคคีเก่งขนาดพี่น้องมีเจาะมีรูด เขาหมดสุดลาวเลยพี่น้องเขาทุกรายการเลยเดี๋ยวจังเบิ่งว่ามีเขาหยังแน่เนาะ มีแตกอยู่ไสมีเจาะอยู่ไส มีรูดจักอันจังเบิ่ง หน้าปกก่อนมื้อนี้ออกแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าว่างได้เวลาพอดีได้เวลาว่างเวลา อำนวยยามมื้อเช้าทุกเที่ยก็ลางเที่ยก็11 12โมงลางเที่ยก็บ่าย2โมงเอาบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาแต่เช้าเลย8 9โมง8โมง9โมงก็ออกอากาศแล้วพี่น้อง มื้อนี้แล้วแต่ไว ออกอากาศแต่เช้าพี่น้อง มันมีหลายรายการเข้ามาอยู่มื้อนี้ ถึงลาวพัฒนาถึงรัฐบาล ก็สิเดี๋ยวออกมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวอีก4รายการ แต่ว่าเอา อัน นี้ก่อนเอาลาวสามัคคีก่อน เพราะว่าเขาเป็นอยู่ที่หนึ่งเห็นตะเวน ลาวพัฒนากับ รัฐบาลจังเอาไว้ที่ลาลาหมู่ก็ได้ดอก มาเบิ่งของลาว สามัคคีก่อนนะ ไม่ออกกับ บ้านกับซองกับวัดจากวัดแล้วเด้ สายแล้วไม่ออกกับบ้านละ สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปสุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคี มือ คืนนี้เก่งขนาดเลยพี่น้องลาวสามัคคีแตกเจาะหลุดเลย ลาวอาเซียนอันเดียวทั้งแตกทั้งเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่14กับเบิ่ง วันที่13เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่13กันยายน2568คู่วิ่งเด่น2เด่น2ร่อง1เข้า2เลยล่ะพี่น้อง ได้2 6รูดพี่น้อง มาลาวอาเซียน คู่วิ่ง เด่น8ร่อง0เด่น0ร่อง8กับเขาทั้ง0ทั้ง8ล่ะพี่น้องเขาเป็น8บ้านนี้เป็น08พี่น้อง80เป็น08เขาตัวกลับพี่น้องเป็นเขาเจาะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวสำรองหา4แตกตรงๆพี่น้อง8 4 5ตรงๆของอาเซียน ทั้งแตกทั้ง เจาะพี่น้อง2 2เด้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตกหา4เข่า0เข่า08และมาลาวสามัคคี VIP คู่วิ่งเด่น7ล่อง8เข้าเก็ตเลยพี่น้อง ได้เก็ต6ลูด และมาลาว VIP กระเด็น 1 ร่อง 0 เข้าตัวสำรองพี่น้องเข้า 0 ได้ 16 เอ้า 16 ก็แตกตัวพี่น้องโอ้แต่มันเบิ่งบ่จบเนาะพี่น้องเนาะ16แตกอีกพี่น้องแตกอีกตรงๆเบิ่งบ่คักพี่น้องแตกสองแตกคนตัวนี้16ก็แตกพี่น้อง ลาว VIP ก็แตก16แล้วก็มากาศาสตร์ แล้วก็มา ลาวสตาร์แม่พี่น้อง ลาวสตาร์ตัวละพี่น้อง16แม่บ่แม่น มาลาวสตาร์ ลาว VIP เด็ดออก08นะพี่น้องลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว VIP ได้รูดพี่น้อง ลืมลาวสตาร์ ลาวสตาร์เด่น4ลาวสตาร์เด่น4ร่อง1เข้า1พี่น้องได้16ได้16เขารูด16พี่น้องว่าแม่นแตกพี่น้อง ขออภัยขออภัยตัวแตกมัน ลาวสตาร์เป็นตัวนั่นซื่อๆเป็นตัวจับรูด แตกอันเดียวนั่นล่ะพี่น้องหลง บานี้ก็มาลาวกาศาสตร์ คู่วิ่ง เด่น1ร่อง0กับเขา1ล่ะพี่น้อง เขา1ได้41ได้พี่น้องได้หลุด41เขาเต็มเต็มเลยพี่น้องแตกเจาะหลุด เอาพี่น้องบาทนี้มาเบิ่งของวัน ไปหลายเลยนะที่มาเบิ่งของวันที่14เลยพี่น้องบ่บอกหลายใหญ่ห่างไปไกลแล้ว หลายนาทีแล้ว คาดตะเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่14 กันยายน 2568ลาวสามัคคีจับคู่52 52 35 32วิ่ง 32วิ่ง32กลม32ร่อง35ร่อง52คู่วิ่งเด่น3ร่อง2 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียนจับคู่ จับคู่ อาเซียนจับคู่ 41 41 42 42 45 วิ่ง 41 จับผิดตำแหน่งพี่น้อง ตัววิ่ง บ่เป็นหยัง บ่ใกล้กันปานใดดอก วิ่ง 41 กลม 41 รอง 42 รอง 45 คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 1 ลาวสามัคคี สามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 97 91 98 ไอ้ 89 วิ่ง วิ่ง 91 วิ่ง 91 กลม 91 รอง 97 รอง 89 คู่วิ่งก็เด่น 9 แล้วเนาะพี่น้อง เด่น 9 แล้ว คู่วิ่งเด่น 9 รอง 1 ลาว VIP จับคู่ 29 29 84 84 78 วิ่ง 78 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 84 รอง 29 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 8 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 83 78 48 วิ่ง 78 วิ่ง 78 คม 78 รอง 83 รอง 48 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 มาถึงเลย เขียนบ่เห็นพี่น้อง เอาเบิ่งใหม่ เบิ่งเอา แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เบิ่งมื้อหนึ่งหั่น มันบ่เต็ม ลาว ลาว ลาวกาชาด จับคู่ 67 72 74 วิ่ง 74 วิ่ง 74 กลม 74 รอง 72 รอง 67 คู่วิ่ง เด่น 7 รอง 4 แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ของมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 14 กันยายน 2568 จับคู่ 52 35 32 วิ่ง 32 กลม 32 รอง 52 รอง 35 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ลาวอาเซียน 41 42 45 วิ่ง 41 กลม 41 รอง 42 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 1 ลาวสามัคคี VIP 97 91 89 วิ่ง 91 กลม 91 รอง 97 รอง 89 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 1 ลาว VIP 29 48 78 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 29 รอง 84 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 8 ลาวสตาร์ VIP 83 78 48 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 83 รอง 48 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 ลาวกาชาด 67 72 74 วิ่ง 74 กลม 74 รอง 67 รอง 72 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 4 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เฮงๆ รวยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกกับวันที่ 15 ละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี